ครับ วันนี้ลองมาดู แขนยกไม่ขึ้น ปวด หัวไหล่ ส่วนใหญ่นะ กล้ามเนื้อแขนควรไล่จากตรงนี้ถูอย่างนี้ มือค่อยๆลูดไป ตรงก้อนแข็งๆตามร่องมันจะมีร่องเนี่ยอย่างมัดเนี่ยนี่ก็คือเส้นมันแข็ง เราค่อยๆถูให้มันนิ่ม พวกนี้พอมันแข็งแล้วมันยืดไม่ได้ มันก็เลยปวดหรือเวลาเรานอนกดทับอย่างเงี้ยมันเป็นแข็งเป็นก้อนเป็นแท่งมันก็ปวด เนี่ยแค่คลึงเนี่ย คลึงไล่มาจากนี่ เนี่ยค่อยๆคลายมัน คลายให้เนื้อมันนิ่มเนี่ยหัวไหล่ เป็นแท่งขึ้นมาถึงมัดเนื้อกล้ามนี้ ติดอยู่ เดี๋ยวดู <coughs> แท่งมัดขึ้นปลายมาขึ้นถึงแถวนี้ ก็ติดอยู่ตรงซอกเนี่ย ให้เราเลาะเนี่ยคลึงเบาๆ แล้วเนื้อมันจะค่อยๆยืดออกมาเรื่อยๆเนี่ยเอามือ เอานิ้วช่วยดึงเบาๆ เนี่ยแก้ลึกพวกนี้ ติดอยู่ตรงช่วงข้อต่อใต้รักแร้ข้อต่อแขน พังผืดเนี่ย พวกนี้มันก็จะดันปอดดันหัวใจด้วยนะถ้าติดถึงเนี่ยตรงเนี้ยจะเจ็บมาก ช่วงแนวตรงเข้าไปทางนี้ ถ้าเราเลาะตรงนี้มันก็จะทำให้ปอดมันโล่งขึ้นหายใจดีขึ้นด้วย เนี่ย ถ้ากดไปแล้วเจ็บอย่าไปกลัวมันนะคลึงเบาๆ พวกนี้มันติดอยู่เยอะ พังผืดมันสะสม เนี่ยไล่จากใต้รักแร้ขึ้นมาก็ได้ลองค่อยๆไล่ขึ้นมาเรื่อยๆคลึงไปได้ไม่ผิดหรอกครับ เนี่ยตรงไหนเป็นร่อง เป็นร่องเป็นหลุมเราให้ก็คือจุดที่มันเหมือนจะเป็นรากมัน ตรงไหนที่เป็นหลุมลงไป ลึกที่สุดคือจุดที่มันเข้าไปติดตรงหัวมันเลย เนี่ยเราค่อยๆเอานิ้วเขี่ยออกมาเนี่ยเขี่ยออกมา เขี่ยออกมาแล้ว อันนี้ช่วยดึง มันจะออกเร็ว เนี่ยเขี่ยออกมา ไหล เนี่ย แล้วอย่าง ตรงเนี้ย นะฮะเส้น มันควรจะ คือเส้นตรงนี้กับเส้นตรงนี้เนื้อมันโดนดึงติดกันหนีบมาอย่างเงี้ย เนี่ยร่องนี้เราก็แค่เลาะตามมุมตรงมุมมันที่มันติดกันค่อยๆถูไปเบาๆมันจะคลายไปเรื่อยๆหลุดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเจ็บ พวกนี้แก้ไหล่นี่ตรงนี่ไหล่ก็ติด เนี่ยกล้ามเนื้อหัวไหล่แข็ง หัวไหล่งอกออกมาเนี่ยวิธีแก้พอมันนิ่มมันก็จะนิ่มถาวรพวกนี้ นี่แก้หัวไหล่ไอ้ละ ยกแขนไม่ขึ้นก่อนนะแต่มันก็ วิธีเดียวกันครับ เนี่ยเราลองดึงเขี่ยมันดูว่ามันทางไหน มันจะหลุดเยอะเราไล่ไปทางนั้นแสดงว่ามันดึง คือเนื้อบางทีมัน คือเดิมทีเนื้อมันก็ทั่วๆอย่างเงี้ย พอหินปูนมันดึงมันจะค่อยๆดูดเข้าไปติด พวกนี้สะสมตั้งแต่เกิดไม่ต้อง งง พอดูดเข้าไปติดปุ๊บ มันก็จะดึงเนื้อค่อยๆหดค่อยๆหดค่อยๆหดเข้าค่อยๆหดเข้าไปติดอยู่ในนี้ ทำให้เนื้อด้านเนี้ยมันตึง พอตึงปุ๊บเราจะยืดเราจะอะไรกล้ามเนื้อไม่ยืดอ่ะมันติดอ่ะ ดึงเนื้อหนีบติดกัน กล้ามเนื้อหนีบติดกันพวกเนี้ย มันก็ทำให้ขยับและเจ็บ เนี่ยจริงๆเนี่ย ที่จับเข้าไปในนี้ก็คือตรงไหนเป็นก้อนเราขึงข้างๆก้อนเลย เขี่ยมันออกมาไม่ใช่กดมันเข้าไปนะต้องเขี่ยมันออกมา พอเขี่ยมาแล้วเนื้อมันจะฟูเนี่ย ก้อนตะกี้มันก็ยุบไปละ มันก็จะดันขึ้นมาใหม่ไปเรื่อยๆจนมันจะลึกพวกนี้เราค่อยๆลอง ถูไปได้เรื่อยๆตรงไหนที่รู้สึกว่ามันแตก หรือหามุมหาช่องหา ร่องส่วนใหญ่ตรงข้างๆที่เป็นก้อนหรือที่เป็นมุมกดเข้าไปน่ะที่เป็นแท่งขึ้นมาน่ะ เรา คลึงระหว่างร่องมันระหว่าง ข้างๆก้อนมันถูอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเบาๆขยับกล้ามเนื้อ เดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะคลายออกมาแล้วอาการปวดมันก็จะดีขึ้น ตรงไหนเจ็บยิ่งตรงไหนเจ็บก็คือจุดนั้นแหละที่มันติด ไม่ต้องไปหาที่อื่น เขี่ยมันออกมาเลย พวกพังผืดมันก็มีอยู่ ทั่วร่างกายเนี่ยครับ เนี่ยรัดจนแข็งสาเหตุของอาการปวดทั้งหลาย ไม่ว่าจะเกิดจากโรคใด เนี่ยใช้มือค่อยๆถูไป ตามร่องตาม ขอบ